เป็นไง โดนกี่ลูกดี จะเอากี่ตุงดี อย่ามั่นหน้าให้มากนัก เป็นไง บอกแล้วฟุตบอลเกมแบบนี้อะไรที่มันดูเป็นใจกับอีกฝั่งเหลือเกิน แต่อีกฝั่งนึงมันย่ำแย่เหลือเกิน พอเป็นเกมเกมนี้มันวัดอะไรไม่ได้หรอก เชื่อผมยัง สวัสดีครับ เจอกับช่องเป้งจิรายุจับบานนะครับ เรื่องแมนยูนะครับ วันนี้มาลุยกับเป้งหน่อยแล้วก็อลาโน่เป็นไงเราอะ อันแน่ มีเถียง มีเถียง ไหนบอกไม่ต่ำกว่า3ตุงไง เอาเถียงอีก ไหนบอกมั่นใจไง ไหนบอกผมอย่าเหลืองให้มากไง เอาว่าไง ไม่เถียงบ้างได้ปะ เวลาขิงใส่คนอื่นน่ะ เขาก็ยอมไง เวลาพลาดขึ้นมาบ้างก็ต้องยอมเขาบ้างสิ ทีใครทีมันสิ มีอะไรจะพูดอีกไหม ไม่มี โอเค อย่าเถียงให้มาก เข้าใจป่ะ <laughs> อ้าวว่ากันเลยนะครับสำหรับเรื่องของหลังเกมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เรียกว่าทำได้เกินคาดนะครับกับการบุกไปเสมอลิเวอร์พูล2-2 ถึงถิ่นแอนฟิลด์นะครับรับว่าเป็นเกมแดงเดือดที่สนุกที่สุดในรอบหลายเกมที่ผ่านมาซึ่งแมนยูโดนข่มมาตลอดนะครับก่อนหน้านี้ครับ ครึ่งแรกก็ถือว่าสู้ได้อย่างสูสีแบบเกินคาดแล้วเอาจริงๆเนี่ยไม่ต้องรอให้จบครึ่งแรกนะครับแค่20นาทีแรกผมก็โคตรเซอร์ไพรส์แล้วที่ว่าโอ้โหทำไมเล่นได้ดีขนาดนี้วันนี้นะครับไม่เสียแรงที่รูเบน อโมริมคุยไว้นะฮะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีเวลาอย่างน้อยๆ2 session ที่ได้ลงลึกเรื่องของแท็กติกนะครับแล้วก็มีเวลาฝึกซ้อมลงรายละเอียดมากขึ้นมากกว่าแค่การรักษาสภาพร่างกายแล้วก็เรียนรู้จากการลงมือทำเป็นเกมๆไปจากการเปลี่ยนแปลงเรียกว่าแบบยกเครื่องนะครับเรื่องของ formation แท็กติกรายละเอียดการเล่นนะครับไปว่ากันที่ เรื่องนี้ดีกว่านะครับก็คือการให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับอโมริมเนี่ยถ้าเกิดว่าตรง backdrop นะครับคือหลังจบเกมแล้วยืนสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็พูดสั้นๆว่าจริงๆเขาโกรธนะครับเราเล่นได้ดีแต่เขาก็โกรธที่คือมันเป็นการเล่นคำเล่นสมบัติสำนวนแหละโกรธที่ทำไมเราไม่เล่นให้ดีแบบนี้เราไม่รักษาเรื่องของ แรงจูงใจเรื่องของ passion ของสปิริตของทีมเนี่ยให้ดีแบบนี้เสียตั้งแต่แรกนะครับเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแท็กติกด้วยนะแต่มันเป็นเรื่องของหัวจิตหัวใจนะครับเรื่องของความมั่นใจความภูมิใจเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่าที่ผู้เล่นต้องมีมากกว่านี้แบบเกมนี้มาเสียตั้งนานแล้วนี่เป็นไงนะฮะโดยพอตัดจากตรงนั้นนะครับไปที่ backdrop เนี่ยนะครับหลังจบเกมเนี่ยโมริมให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าแม้ว่าเขาจะพอใจกับนักเตะของเขานะครับที่เล่นกันแบบเป็นทีมในการเจอกับลิเวอร์พูลนะครับแต่ก็หวังนะฮะจะได้เห็นแบบนี้อย่างที่บอกเลยนะครับบอกว่านั่นคือสภาพจิตใจคือกุญแจ ของทุกอย่างนะครับการฝึกซ้อมและการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นที่ไหนหรือว่าทีมคู่แข่งเนี่ยเราจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับลักษณะแบบนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เรื่องของการเรียกว่า challenge กับผู้เล่นนะครับแล้วก็การตอบสนองของนักเตะนะครับอ้าวโทษทีหลับแล้วเหรอไม่อยากฟังแล้วสินะครับอโมริมก็บอกว่าผมพยายามทำแบบนั้นทุกวันพยายามผลักดันทีมนะครับทีมนี้ทุกวันบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าผมเนี่ยท้าทายนะครับ challenge กับผู้เล่นนะครับในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำอยู่เสมอเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราเนี่ยนะครับไม่ใช่เพียงแค่นักเตะเท่านั้นแต่ทุกคนนะครับคือผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบางทีเนี่ยบางทีมันชิลเกินไปบางทีมันราบเรียบเกินไปบางครั้งเนี่ยต้องสร้างความท้าทายตื่นเต้นเซอร์ไพรส์บ้างนะครับแล้วคุณคงได้เห็นว่าในวันนี้เราเป็นทีมที่แตกต่างออกไปไม่ใช่เรื่องของระบบนะครับแต่เป็นวิธีที่เราเผชิญหน้ากับคู่แข่งนั่นเองนะครับแล้วก็บรูโน่นะครับเองก็บอกว่า เราต้องการผลงานนะครับผลการแข่งขันที่ดีขึ้นนะบรูโน่ก็บอกว่าใช่นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีมากมันชัดเจนมากเราแพ้ติดต่อกัน3เกมในบ้านในบางเกมเนี่ยเราเสีย2ประตูโดยที่ไม่ทำอะไรเลยดังนั้นวันนี้เนี่ยผมจึงอารมณ์เสียผมหงุดหงิดจริงๆเพราะว่าผมเนี่ยพอใจกับผลงานแต่ทุกคนในวันนี้จะพูดนะฮะ กับทีมว่าเราทำได้ดีนะครับแล้วก็วันนี้เราเป็นทีมเดียวกันคือบรูโน่เนี่ยเหมือนกับมีการ quote คำพูดออกมาว่า มันควรที่จะรักษานะครับเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของมาตรฐานการเล่นให้ได้แบบนี้ในทุกๆเกมรวมถึงเกมก่อนหน้านี้ด้วยนั่นเองนะครับส่วนผลกระทบของการพักเบรกกลางสัปดาห์หัวข้อจั่วมาแบบนี้นะครับก็คือว่าพักเบรกแล้วมันเกิดอะไรดีขึ้นอะไรเงี้ยจากการได้ฝึกซ้อมนะครับอโมริมก็บอกว่าก็ แน่นอนว่าเมื่อคุณฝึกซ้อมเนี่ยคุณจะเข้าใจวิธีการเล่นนะครับการวางตำแหน่งนะลักษณะเฉพาะ character ของเพื่อนร่วมทีมสิ่งเหล่านี้มีความสำคัญนะครับวันนี้เป็นเรื่องของสมาธิเมื่อคุณเล่นฟุตบอลสมาธิกับลูกตั้งเตะสมาธิกับการส่งบอลไม่ใช่ส่งไปแบบลวกๆนะครับแต่เป็นแบบที่เราไม่สามารถที่จะต้องละเอียดเสียบอลไม่ได้เพราะว่าอีกฝั่งครับของสนามเนี่ยคือซาร่า นะครับไหนจะการจดจ่อกับดิอาซดังนั้นคุณจะต้องไม่เสียบอลนะครับ และถ้าคุณเสียการครองบอลในบางส่วนของสนามคือเสียบอลกลางทางเนี่ยคุณรู้ว่าคุณจะต้องเจอดีแน่ๆนะครับแล้วก็ถ้าคุณมีทัศนคติแบบนั้นก็คือการเล่นอย่างละเอียดคุณคือทีมที่แตกต่างและชัดเจนนะครับแล้วก็เขาไม่อยากพูดถึงแค่อูกาเต้นะครับแค่คนเดียวก็คือทำผลงานได้ดีอูกาเต้เป็นคนเดียวนะครับที่ผมรู้จักดีจริงๆก็คือเขาเคยร่วมงานกันมาก่อนนะครับแต่ว่าทุกคนแม้แต่ในแม่งสำรองเขาก็รู้จักดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยพวกเขาจะต้องเผชิญกับการเล่นของคู่แข่งที่แตกต่างออกไปนะครับแล้วก็ ส่วนเรื่องของ mindset เรื่องของวิธีคิดนะครับก็บอกช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็ยาวนาน แต่ว่าเรามีเกมที่ดีในเดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็แพ้อีกครั้ง มันเป็นบางอย่างที่เราต้องทำผลงานให้สม่ำเสมอนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับหากเราคุยกันเรื่องนี้หลังจากเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันก็เหมือนกัน ดังนั้นเราสามารถที่จะพูดคุยนะครับเกี่ยวกับ แรงจูงใจเกี่ยวกับเรื่องของโมเมนตัมหลังเกมได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องแสดงให้เห็นและทำให้ได้นะครับ สิ่งที่สุดที่ดีที่สุดนะครับก็คือพรุ่งนี้เดินต่อไปทันทีนะครับพรุ่งนี้เรามีการฝึกซ้อมและเราต้องรักษาความคิดหรือว่าทัศนคติในระดับเดียวกันเอาไว้ให้ได้นะครับพูดง่ายๆให้มันเข้าใจง่ายขึ้นก็คือต้อง maintain ครับต้องรักษาระดับมาตรฐานการเล่น มาตรฐานของจิตใจ มาตรฐานของการฟิต การสู้การเอานะครับในทุกจังหวะแบบที่ทำในนัดนี้ให้ได้นะครับ ส่วนจุดโทษของลิเวอร์พูลเจ้าตัวก็บอกว่ามองไม่เห็นนะครับ ก็ปฏิเสธที่จะให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็การ จ่ายบอลของเซิร์กซี่นะครับให้กับแฮร์รี่แม็กควายในจังหวะนั้นนะครับก็อโมริมบอกว่าผมคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ เพราะว่า เปิดไปแล้วแม็กควายก็สามารถยิงได้นะครับ แล้วก็นั่นแหละครับบางที บางครั้งคุณก็ทำไม่ได้ก็คือ มันก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ แต่ว่าเขาโฟกัสที่ ฟอร์มการเล่นของแม็กควายกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทุ่มเทลงไปในแมตช์นี้มากกว่านะครับ แล้วเขาก็มองว่าจอชนะครับก็คือโจชัวเซ็กซี่เนี่ยตัดสินใจได้ดีในจังหวะนี้ จริงๆก็ดีมากแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราพินิจพิเคราะห์จากจังหวะนี้ดีก็จะเห็นว่าการจ่ายของเซิร์กซี่เนี่ยตัดสินใจดีแล้ว แต่บอลที่ออกจากเท้าไปเนี่ยมันไม่เนียนเท่าที่ควร ไม่ได้บอกว่าโอ้โหจ่ายให้ตรงก็ดีอยู่แล้วนะครับ จะเอาอะไรอีกนะครับ แต่ว่าเมื่อคุณมีเวลาถูกไหมเซิร์กซี่มีเวลานะครับ คุณสามารถที่จะเน้นการจ่ายให้มันเรียพื้นได้มากกว่านี้ พอบอลมันกระดอนนะครับสูงขึ้นมาเนี่ยแล้วมันเป็นจังหวะที่มันปะทะกับเท้าของแฮร์รี่แม็กควายพอดี และเมื่อแม็กควายเขาไม่ใช่กองหน้าครับ เขาไม่ใช่ผู้เล่นในแนวรุกที่เคยชินกับการซัดนะครับจังหวะเดียวแบบนี้ทุกๆ ครั้ง เขาจึงใช้ข้างเท้าด้านใน ใช้การแปคือมันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์นะครับว่าการแปเนี่ยคือการเล่นที่ชัวร์ที่สุด การเล่นลูกแปคือชัวร์สุดจริง ๆ แล้วมันไม่สุดครับ ถ้าบอลอยู่กับพื้นแน่นอนว่าแปชัวร์สุด แต่ถ้าบอลมันลอยขึ้นมา หลังเท้าครับนะฮะหรือว่าที่เรียกว่าหลังเท้าหรือหน้าเท้าเนี่ยชัวร์กว่า ลูกนั้นเนี่ยถ้าเอาชัวร์ๆโทษนะลูกเอ้วนะฮะมันต้อง คว่ำเท้านะครับแล้วก็กดตุ้มไปเลยนะครับ เน้นให้มันโดนกลางบอลเน้นให้มัน เรียกว่าคว่ำเท้าลงแล้วก็เน้นให้มันไม่เหินนะครับ อันนั้นจะชัวร์กว่า แต่ว่าพูดตอนนี้พูดยังไงก็พูดได้ครับ ใครไม่เจอสถานการณ์แบบนั้น ชั่วโมงนั้นมันนึกไม่ออกนะครับ แล้วเราก็คงโทษแม็กควายไม่ได้ ถ้าจังหวะนั้นเป็นบรูโน่ เป็น เซิร์กซี่เองที่เป็นคนยิงเป็น อามัดหรือเป็นคนอื่นๆที่เป็นผู้เล่นแนวรุกผมเชื่อว่าอย่างลูกนั้นเนี่ยยังไงเปอร์เซ็นต์เข้าเกิน 90% นะครับเพราะว่าพวกเขาจะเลือกวิธีการในการยิงที่แตกต่างออกไปจากแม็กควายฉะนั้นพอพื้นที่ตรงนั้นมันเหลือแค่แม็กควายคนเดียวมันก็โทษเขาได้ไม่เต็มปากหรือโทษไม่ได้เลยนะครับก็ต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าเกมนี้เขาก็เล่นได้ดีจริงๆนะครับอ้าวไปดูกันต่อนะครับกับคะแนนนักเตะจาก Manchester Evening News นะครับ เป็นเว็บที่ให้คะแนนยากมากถึงมากที่สุดนะครับ2คะแนนก็เคยให้มาแล้วโหดร้ายมากนะครับแต่ว่าเกมนี้พออะไรอะไรมันก็ดีไปหมดเนี่ยนะครับคะแนนมันก็เลยออกมาดีแบบเหลือเชื่อเลยสำหรับที่เว็บนี้ให้นะครับอังเดรโอนาน่านะครับก็มีการปฏิเสธลูกยิงของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับแล้วก็ไม่ได้ก่อความผิดพลาดอะไรก็ได้ไป7คะแนนมาไทส์เดลิกนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย คะแนนการเล่นมันควรจะแย่ใช่ไหมเพราะว่า เขาโดนล็อกซะจนหลังหักตอนเสียลูกแรกใช่ไหมครับแล้วก็ ไปทำแฮนด์บอลจนทีมเนี่ยเสียจุดโทษนะครับบางคนก็ให้คะแนนน้อยแต่ว่า Evening News เนี่ยผมเห็นค่อนข้างเห็นด้วยนะก็คือ made a good save นะครับ from Alexis McAllister ก็คือมีการเซฟลูกยิงของMcAllister บล็อกเนี่ยได้ดีนะครับใน ครึ่งแรกนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ขออภัยไม่ใช่นั่นมันของโอนาน่าแต่ว่าเขาบอกว่า front foot and aggressive ก็คือว่า ก้าวร้าวคือแบบ aggressive ดีนะครับแล้วก็ tackle นะครับคือเหมือนกับแบบแสดงความดุดันออกมาในการปะทะกับลุยส์ ดิอาสนะครับใน ครึ่งแรกนะครับแต่ว่านั่นแหละครับการเสียประตูแล้วก็การเสียจุดโทษก็เลยทำให้คะแนนเนี่ยมันตกลงไปจริงๆเนี่ยควรจะได้สัก7 7-8 เลยนะครับจากฟอร์มการเล่นแต่พอความผิดพลาดในจังหวะเสียประตูและจุดโทษคะแนนของเขาก็เลยเหลือ6ผมว่า6เนี่ยกำลังดีไม่โหดร้ายเกินไปเมื่อเทียบกับความดีที่สร้างมานะครับในเกมนี้ผมก็เห็นด้วยกับ Evening News นะส่วนแฮร์รี่แม็กควายนะครับก็อันนี้แหละครับโชว์เลยฮะว่าทำไมเนี่ยเขาต้องเป็นผู้นำในเกมรับและทำไมได้รับการต่อสัญญาแหมเวลาอวยก็อวยใจหายเลยนะครับแล้วก็แหมคือ โชคร้ายไปหน่อยนะครับคือเสียดายไม่ใช่โชคร้ายเสียดายที่ยิงประตูไม่ได้ก็ได้ไป7คะแนนนะครับสำหรับแฮร์รี่แม็กควายลิซานโดรมาร์ติเนสนะครับโหยิงคมยิ่งกว่าฮอยลุนอีกยิงคมกว่ากองหน้าอีกนะครับประตูขึ้นนำนะครับแล้วก็เป็นประตูแรกในแอนฟิลด์ของแมนยูใน502 นาทีเลยนะครับที่ยิงไม่ได้ก็ได้ไป8คะแนนนะครับนุแซมัสวาวีครับโชว์เห็นถึงความนิ่งนะครับแล้วก็ จัดการกับเกมริมเส้นได้ดีนะครับแล้วก็เติมเกมรุกดีด้วยได้ไป7คะแนนมาเนลอูกาเต้นะครับอันนี้คือลดภาระของเกมรับได้ดีชะลอเกมรุกคู่แข่งเอาสกองหลังเนี่ยนะครับรอเก็บตกแล้วก็เล่นได้สบายขึ้นนะครับฉะนั้นก็ได้ไป8คะแนนคอบบี้เมนูครับพลิกบอลแก้เพรสช่วยกันเล่นกับอูกาเต้ได้ดีมากนะครับแม้ว่าจังหวะเกมสภาพร่างกายจะยังไม่กลับมาดูยังไม่กลับมา 100% ดีเท่าที่ดูนะแต่ว่า การขึ้นไปแบบ box to box การเล่นของเขาดีขึ้นเลยนะครับก็ได้ไป 7 คะแนนดิโอโกดาโลไอโลน้องรักนี่ผิดคาดมากวันนี้มันเล่นดีเหลือเกินนะครับช่วยกันกับลิซานโดรครับช่วยให้โมฮัมเหม็ดซาร่านั้นกระดิกตัวได้น้อยครับแล้วก็แผลงฤทธิ์ได้น้อยมากสำหรับในแมตช์นี้แล้วก็การนอกจากเกมรับครับเกมรุกโอ้โหเล่นซะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่โดนแฟนๆลิเวอร์พูลนี่เรียกว่าแช่งกันแล้วนะครับบอกว่าใจเนี่ยลอยไปมาดริดแล้วนะครับเหมือนกับใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเกมรับเนี่ยก็ไม่ใช่จุดแข็งอยู่แล้วแต่วันนี้ถ้าโดนปีกเนี่ยยังพอว่าโดนดาโล่เล่นซะหลายทีครับกระชากผ่านบางคนแซวว่าเลี้ยงหลบซะเป็นกรวยเลยนะครับโอ้โหอันนี้ก็ได้ไป7คะแนนนะครับก็นั่นแหละครับ คือเรื่องของการเปิดบอลหรือว่าการ cross การเข้าทำดาโลอาจจะยังไม่เนียบนักนะครับแต่ว่าเกมนี้ฟอร์มมาดีเหลือเชื่อจริงๆรับไป7คะแนนแบบนานๆทีจะให้ครับอามาเดียโลครับก็ได้ประตูด้วยนะครับแล้วก็ เรียกว่าช่วยเกมรับได้ดีมากตอนที่แมนยูเนี่ยพอเล่นเกมรับก็จะสวิตช์ระบบไปเป็น 5-4-1 นะครับแล้วก็ได้ไป7คะแนนบรูโน่เฟร์นันส์ครับนานๆคะแนนจะมาดีเพราะก่อนหน้านี้นี่บุยอย่างเดียวเลยครับพอไม่ไหวก็บนไม่ไหวก็เตะส่งแบบมั่วซั่วนะครับแต่คราวนี้เนี่ยทำงานหนักกว่าเดิมลงมาช่วยไล่เกมรับแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะครับแล้วก็จ่ายให้มาร์ติเนสนี่ก็สวยมากนะครับแล้วก็ เป็นผู้นำนะครับได้ดีมากนะครับในเกมนี้นะครับเป็นผู้นำทีมที่ดีกว่าก่อนๆเยอะเลยได้ไป8คะแนนครับส่วนคนที่คะแนนแย่ที่สุดไม่ต้องไปถามใครที่ไหนครับราสมุสฮอยลุนนะครับ one on one นี่ถือว่าจังหวะ1ต่อ1ไม่ดีพอจริงๆนะครับเจอกับเฟอร์จิลฟานไดโดนเก็บใส่กระเป๋าไปเรียบร้อยนะครับมีจุดดีก็คือช่วยวิ่งช่วยบี้ช่วย press แต่ก็มีจุดเสียอีกครับโอกาสที่ดีที่สุดในครึ่งแรกยิงไปติดอลิซงเบเกอร์แบบไม่น่าให้อภัยครับคุณเป็น striker คุณเป็นศูนย์หน้าหมายเลข9คุณเป็นตัวความหวังครับโอกาสที่มันเป็นโอกาสทองฝังเพชรคุณต้องเอาให้ได้และเมื่อคุณเอาไม่ได้มันก็เท่ากับว่าคะแนนการเล่นคุณมันก็หดหายครับก่อนเกมเนี่ยไมเคิลโอเว่นนั่งพูดคุยกับพอลสโคลส์แล้วก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับ ถึงเรื่องของราสมุสฮอยลุนผมก็แปลสวนแปลสดไปตอนนั้นนะครับเท่าที่จับใจความได้โอเว่นบอกว่าผมพยายามที่จะ defend นะพยายามที่จะป้องกันปกป้องราสมุสฮอยลุนไม่ว่าจะเป็นเหมือนที่เราพูดกันว่าเขาไม่รับการ support จากเกมรุกของทีมมากพอไม่ได้รับการป้อนบอลสวยๆมากพอแต่สุดท้ายเนี่ยความสามารถของเขาความแข็งแกร่งของเขามันก็ยังคงเป็นคำถามว่าเขายังเด็กเกินไปหรือเปล่าเขายังต้องการการพัฒนาที่มากกว่านี้หรือเปล่าซึ่งมันก็คงจะจริงครับซึ่งก็ดูแล้วฮอยลุนเนี่ยเหมือนจะแข็งแกร่งเหมือนจะยันกับแนวรับได้แต่มันก็คงเป็นความแข็งแกร่งที่เจอกับกองหลังที่มีความแข็งแกร่งน้อยกว่าฟานไดน้อยกว่าโกนาเต้ครับพอเวลาเขาต้องมาปะทะกับกองหลังลิเวอร์พูลจริงๆก็เห็นว่าบางทีเนี่ยเสียหลักร่วงไปง่ายๆเหมือนกันเหมือนจะดีเหมือนจะแข็งแต่ก็ยังไม่สุดครับฉะนั้นฮอยลุนยังคงต้องปรับแก้ในจุดนี้ตัวสำรองครับกานาโช ทำแอสซิสต์ได้ไป 7 คะแนน เลนี่โยโรครับโชว์การ tackle เจ๋งๆ ใช้ความเร็วได้ดีก็มี 8 คะแนนนะครับ ส่วนโจชัวเซิร์กซี่นะครับลงมาก็เรียกว่าครองบอลได้ดี คุกคามแนวรับลิเวอร์พูลได้ใช้ได้เลยนะครับ เสียดายไม่ลงตัวจริงแต่อย่างว่าครับ choice มันเลือกไปแล้ว ใครจะไปรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอโมริมอาจจะตั้งใจครับใช้ฮอยลุนเนี่ยไปเบียดไปไถนะครับเล่นไม่ดีช่างมันนะครับ แต่ว่า ทำให้ เซนเตอร์แบ็กคู่เซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลซึ่งจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วช้ำไปก่อนล้าไปก่อนหรือเปล่า เพื่อที่จะโถมเอาแนวรุกนะครับที่เป็นตัวสำรองเนี่ยลงมาไล่บทบี้ในครึ่งหลัง ซึ่งก็ได้ผลจริงๆนะครับก็ได้ไป 7 คะแนนนะครับคือ สร้างสรรค์โอกาสให้แม็กควายได้ด้วย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพลาดการได้ประตูชัยนะครับส่วนรูเบนอโมริมครับก็ จากการจัดทีมการทำการบ้านในเกมนี้ก็รับไปเต็มๆ 8 คะแนนเลือก choice ถูกเลือกกานาโชลงมากานาโชก็จ่ายนะครับให้เพื่อนยิงเข้าไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าต้องรับคะแนนไปแหละนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับคะแนนจากEvening News ทีนี้ถ้าเป็นการวิเคราะห์ทีมนะฮะของผมก็มองว่าทำได้ดีเลยเกมนี้นะครับปิดเกม เกมแดนกลางนะครับที่มีกราเฟนเบิร์ชแม็กอลิสเตอร์นะครับแต่อาจจะ drop ไปหน่อยนะครับกับการใช้เดี๋ยวนะน่าจะเป็นเคอร์ติสโจนใช่ไหมไม่ใช่ฮาวิเอเลียตผมชอบจำสลับกัน 2 คนนี้นะครับก็ ถือว่าเกมแดนกลางแมนยูสู้ได้เลยนะครับหลายจังหวะหลายโมเมนตัมที่สามารถสู้กับลิเวอร์พูลได้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะลิเวอร์พูลเนี่ยเวลาเขาแก้ press เขาแก้ดีจริงๆนะคืออาศัยการเคาะบอลขยับนิดเดียวจังหวะเดียวเนี่ยแป๊บเดียวหลุดเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าต่อกรได้ดีแดนกลางคู่หูระหว่างอูกาเต้กับเมนูดูจะเริ่มลงตัวและโดยเฉพาะเมื่อ เมนูเนี่ยสภาพร่างกายแล้วก็ฟอร์มการเล่นเริ่มเข้าที่นะครับอูกาเต้มาตรฐานของเขาอยู่แล้วแต่ว่าเขายิ่งโดดเด่นในเกมนี้เมื่อเพื่อนร่วมทีมเล่นดีและ support เขาก็เลยเรียกว่าไม่ได้ไล่บอลอย่างโดดเดี่ยวไม่ได้เงียบเหงาหรือว่าเป็นเดอะแบกแดนกลางอยู่คนเดียวนะครับเขาเป็นคนที่เข้าปะทะได้แน่นชะลอเกมคู่แข่งได้ดีวิ่งไล่เป็นหมาบ้าแบบนี้อยู่แล้วฉะนั้นถูกต้องแล้วนะครับเหลือแค่คนอื่นต้องดีตามด้วยซึ่งวันนี้ครับตัวที่ขนาบข้างเขาทางซ้ายอย่างดาโลก็ทำได้ดีตัวทางขวาอย่างมัสราวีก็ทำได้ดีคอบบี้เมนูก็เป็น partner ที่ดีฉะนั้นวันนี้เนี่ยฟอร์มของอูกาเต้มันก็เลยยิ่งโดดเด่นขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็สู้กับแดนกลางของลิเวอร์พูลได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับส่วนแนวรับก็คงจะต้องเป็นชุดนี้แล้วแหละอยู่ที่ว่าเซนเตอร์ทางขวาครับจะต้องแย่งกันแล้วนะครับซ้ายมาร์ติเนสดีอยู่แล้วสอดขึ้นไปทำประตูได้ผ่านบอลแนวลึกสวยแฮร์รี่แม็กควายวางบอลยาวก็ใช้ได้นะบางทีเขาเล่นนะครับแต่ว่าการเล่นเป็นตัวคุมแดนกลางเป็น commanding center back ถือว่าแม็กควายตอนนี้ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีที่สุดครับฉะนั้นคนที่มีความเร็วจะมาเติมจะมาช่วยบทช่วยบี้ตรงนี้ต้องแย่งตำแหน่งกันแล้วล่ะระหว่างมัตไทส์เดลิกกับเลนี่โยโรนะครับซึ่งถ้าเดลิกยังมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็จะเป็นช่องครับให้โยโรสามารถเบียดเอาตำแหน่งตัวจริงมาเล่นแทนได้นะครับวิงแบ็คขวาไม่มีใครครับนุสแซมัสราวีได้ดาโลถ้าเล่นได้แบบนี้อาจจะไม่ต้องดีเลิศประเสริฐศรีแบบนี้ทุกเกมนะครับแต่ว่ากล้าเล่นกล้าลุยกล้าไปเองบ้างแบบเกมนี้ไม่ใช่เอะอะตัดเข้าในแล้วคืนหลังอย่างเดียว นะครับเกมรับซื้อให้ได้แบบวันนี้ให้ได้สัก 80% ของวันนี้ไม่ต้องถึง100แบบวันนี้ก็ได้ ยืนตัวนี้ตรงซ้ายเนี่ยไปยาวๆเลยเพราะว่าปีกสมัยใหม่ invert เข้าทางขวาเขาพอดีผมว่าเขาเล่นได้นะครับมาเลเซียก็คงต้องรอโอกาสข้างสนามต่อไปเพราะสภาพร่างกายก็เป็นรองฟอร์มการเล่น ก็ยังเป็นรองฉะนั้นดาโลก็ไม่มีเหตุผลครับที่เขาจะหลุดจากตำแหน่งตรงนี้ไปนะครับดูแล้วก็น่า จะเห็น main idea แล้วล่ะว่าประตูเนี่ยโอนาน่านะครับเซนเตอร์แบ็กลิซานโดรแม็กควายส่วนทางขวาไปแย่งกันระหว่างเดลิกกับโยโรใครฟอร์มดีกว่าก็ยืนไปขวาซ้ายวิงแบ็กลงตัวแล้วคู่กลางลงตัวแล้วคาเซมิโร่น่าจะต้องขายอีริกเซนหมดสภาพนะครับฉะนั้นต้องมีตัว standby สำหรับ2คนนี้เวลาเจ็บเวลาแบนในตลาดนักเตะมกราคมยิ่งหามาได้เร็วยิ่งดีเอาตัวยืนเจ๋งๆเลยในซัมเมอร์น่าจะต้องมีก็ต้องดูว่าจะมีกำลังสำรองตรงนี้สำหรับคู่หูที่น่าจะดีที่สุดในเวลานี้อย่างอูกาเต้และเมนูหรือเปล่านะครับส่วน3ประสานแนวรุกแดนบนนะครับคงต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าดูแล้วบรูโน่ดูจะเข้าใจ job การเล่นของตัวเองแล้วนะครับกับการยืนเป็น playmaker ตัวรุกกึ่งปีกด้านซ้ายนะครับขณะที่อามัดเดียโลก็ทำได้ดีอยู่แล้วกับการเล่นตรงนี้ดูแล้วเข้าใจแท็กติกเข้าใจ job เข้าใจโจทย์นะครับแล้วก็วิธีการนะครับ character ในการเล่นก็ดูจะตอบโจทย์ที่สุดมานานแล้วกับตำแหน่งนี้ที่เขาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าราสมุสฮอยลุนบอกเลยไม่เพียงพอโจชัวเซิร์กซี่น่าจะเป็นโจ๊กเกอร์น่าจะเป็นตัวที่แบบ เหมาะกับทีมในบางเกมนะครับเพราะ false nine ไม่ได้ใช้ได้ทุกเกมถูกไหมไปดูตัวอย่างอย่างเปเชลุยส์เอนริเก้คลั่งไคล้ false nine แต่ก็ไม่ได้ว่าปังทุกเกมนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ยังไงเนี่ยโยเคเรสมาแน่นะครับฮอยลุนไม่เพียงพอปีหน้าจะเจ๋งขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยไม่เชื่อว่าจะดีขึ้นขนาดนั้นนะครับยังไงเนี่ยหัวหอกตัวเป้าไม่ใช่ตัวจริงละราสมุสฮอยลุนถ้าฟอร์มยังเป็นอย่างนี้นะครับไม่ตอบโจทย์ไปเสียทั้งหมดแล้วนะครับต้องพัฒนามากกว่านี้และต้องมีตัวที่เจ๋งกว่านี้เข้ามาซึ่งก็คงไม่พ้นวิกเตอร์โยเคเรสอยู่ที่ว่าจะเซอร์ไพรส์นะครับมาใน เดือนมกราคมนี้เลยไหมหรือว่าจะมาในตลาดซัมเมอร์ซึ่งเป็น Gentleman Agreement ครับเป็นข้อตกลงสุภาพบุรุษกับ Sporting ทีมเก่านะครับว่าค่อยไปเอาตอนนั้นก็ต้องรอดูรูเบนอโมริมนะครับสำคัญนะครับของแผนการเล่นของรูเบนอโมริมก็คือ จริงๆมันสำคัญหมดเลยมันต้องประกอบกันหมดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ ถ้าดูจากเกมการเล่นนะครับ กองหน้าต้องพักบอลได้หน้าเป้าขาดไปนะครับฮอยลุนนะครับแล้วก็ ตัวบนนะครับแนวรุกตัวบนอันนี้ยังไม่นับการซื้อนะยังไม่นับการซื้อว่าตรงยังไม่ต้องพูดถึงการซื้อว่าตรงไหนเนี่ยลงตัวแล้วนะครับเอาแค่11ตัวจริงพอตัวรุกแดนบนบรูโน่กับอามัดจองแล้วนะครับคู่กลางคอบบี้เมนูนะครับกับอูกาเต้เข้าใจ job แล้วนะครับวิงแบ็กดูจะดีแล้วแต่ขอดูอีกสักเกม2เกม นะครับเกมหน้ากับอาร์เซนอลอาจจะวัดยากแต่ว่าถ้าเล่นได้แบบนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ3เซนเตอร์แบ็กลงตัวแล้วนะครับอยู่ที่ว่าจะสลับสับเปลี่ยนใครเล่นฉะนั้นตอนนี้เนี่ยตำแหน่งที่เป็นปัญหาอย่างเดียวเลยก็คือตัวพักบอลในแดนหน้าเนี่ยนะครับถ้าเก็บบอลได้ดีกว่านี้ครองบอลในจังหวะเพื่อนฝากเพื่อนโยนเร็วไปให้นะครับในจังหวะโต้แล้วจ่ายคืนเพื่อนตัวเองก็วิ่งกลับไปเอานะครับกลับไปเป็นส่วนร่วมในเกมรุกเนี่ยถ้าทำได้ดีกว่านี้มันจะตอบโจทย์แน่ๆนะครับส่วนตำแหน่งของบรูโน่กานาโชสลับเล่นตรงนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น choice ในการแก้ได้มันเกิดตื้อเกิดตันขึ้นมานะครับเมสันเมาท์หวังยากเพราะว่าเจ็บออดๆแอดๆนะครับฉะนั้นเนี่ยบรูโน่คงจะต้องพิสูจน์ตัวเองกับการยืนตรงนี้ต่อไปอีกหลายเกมว่าจะสามารถสร้างผลงานรักษาความคงเส้นคงวาได้หรือไม่และกานาโชก็จะกลับไปเป็นตัวสอดแทรกเหมือนเดิมตอนนี้ผมว่าน่าจะได้ไอเดียและน่าจะได้ทีมหลัก 11 ตัวจริงที่ลงตัวสักทีและสำหรับรูเบนอโมริมก่อนที่จะมีการซื้อการเสริมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นมกราหรือว่าซัมเมอร์นั่นเองนะครับนัดต่อไป FA ครับรอบ 3 นะครับไปเยือนอาร์เซนอลวันอาทิตย์ที่ 12 มกราคมนี้ 22 นาฬิกาก็ต้องรอให้กำลังใจกันแหละครับว่าทีมที่ปรับจูนลงตัวกันมากขึ้นเข้าใจวิธีการเล่นมากขึ้นแบบนี้นะครับจะทำได้ดีแค่ไหนในเกมหน้านะครับอันนี้ถือว่าน่าติดตามพอฟอร์มติดเครื่องแบบนี้มันก็อยากตามต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดของ EP นี้นั่นเองนะครับวันนี้จิรายุจับบางและอลาโนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ